พิม พิมพ์พรรณเปิดตัวหวานใจนอกวงการที่น้อยคนนั้นจะได้เห็นค่ะ เป็นเดือนแห่งความรักที่เหล่าดาราคนดัง ต่างพาทยอยกันเปิดตัวคู่รัก ซ้ำกับโพสต์อะไรหวานๆให้กันและกันด้วยล่ะค่ะ เช่นเดียวกันกับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างพิม พิมพ์พรรณซึ่งช่องทางการทำงานของเธออย่างอินสตาแกรมเห็นเพียงแค่รูปภาพของเธอจนคิดว่าเธอนั้นโสดแล้วล่ะค่ะแต่ล่าสุดวันนี้เอง 21 กุมภาพันธ์ 2564 เธอโพสต์ภาพคู่กับหวานใจนอกวงการหลังจากฝ่ายชายเดินทางกลับมาจากต่างประเทศได้ไม่นานค่ะ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ขออนุญาตแฟนลงภาพคู่นะคะ #แอบลง แฟนดิฉันเนี่ยเขาไม่ค่อยออกสื่อ อันนี้ทำเอาพี่น้องแฟนคลับต่างเข้ามาแซวซ้ำเชียร์ให้แอบลงบ่อยๆอีกซ้ำด้วยล่ะค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมความน่ารักของทั้งคู่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ